Smart HR Smart Leader กับพี่ยุ้ยวรินทร์พรชวเลิศสินเจริญ สวัสดีค่ะ หลาย ๆ ท่านที่ติดตามฟังความรู้ HR กับพี่ยุ้ย อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมพี่ยุ้ยทำเนื้อหาหนักๆเท่านั้นเลย เหตุผลที่ทำแนวทางนี้ก็เพราะว่าพี่ยุ้ยเห็นว่ามีอาจารย์แล้วก็กูรูหลายท่านทำ HR Content กันจำนวนมาก แต่ยังไม่ค่อยมีท่านไหนทำ HR How to ซึ่งในการทำงานเนี่ย หากเรามีเพียง HR Content แต่เราขาด HR How to HR Content เหล่านั้นก็จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับองค์กรได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่มาก แต่ถ้าเรามี HR How to ให้ด้วย เราก็จะสามารถนำ HR Content เหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับองค์กรได้มากขึ้น และก็เหมาะสมยิ่งขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะ ความตั้งใจของพี่ยุ้ย ส่วนหนึ่งจากประสบการณ์การทำงานเมื่อก่อน ที่เราจะหา HR How to ได้ค่อนข้างยาก และอีกเหตุผลก็คือ พี่ยุ้ยทำงานที่ปรึกษาและวิทยากรด้านนี้ ก็สามารถนำความรู้มาแบ่งปันทุกท่านได้ ดังนั้นหวังว่าชุดความรู้ต่างๆ ที่พี่ยุ้ยทำออกมาจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ทุกองค์กรต้องการมีผลประกอบการที่ดี สามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ หรือเป็น High Performance Organization แต่การที่องค์กรเราจะบรรลุเป้าหมายหรือเป็น High Performance ได้ สิ่งสำคัญพื้นฐานเลยค่ะ คือเราต้องมีการวางแผนและเตรียมทรัพยากรด้านต่างๆ ที่ดีด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพี่ยุ้ยให้ความสำคัญกับการทำ Strategic HR Planning หรือ Workforce Planning เพราะหากเราเชื่อว่า Human Capital ทุนมนุษย์นั้นสำคัญต่อองค์กร เป็นตัวขับเคลื่อนหลักที่จะนำพาองค์กรสู่ความสำเร็จ ดังนั้นการวางแผนและเตรียมบุคลากรให้พร้อม เพื่อสนับสนุนเป้าหมายองค์กรจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คำถามต่อมา แล้วเราจะมีการวางแผนทรัพยากรมนุษย์เชิงกลยุทธ์ หรือการทำ Strategic HR Planning เมื่อไหร่ที่จะเหมาะสมและจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กร ง่ายๆอันดับแรกนะคะ ก็เมื่อ CEO เราต้องการ และถ้า CEO ยังมองไม่เห็นความสำคัญและยังไม่ต้องการที่จะทำสิ่งนี้ แต่ HR เราเห็นว่าสิ่งนี้สำคัญต่อองค์กร HR ก็ควรนำเสนอ CEO ให้มีการจัดทำการวางแผนทรัพยากรมนุษย์เชิงกลยุทธ์ หรือ Strategic HR Planning เพื่อให้ HR และหน่วยงานต่างๆ สามารถวางแผนและเตรียมความพร้อมให้บุคลากรได้ดีที่สุด คลิปนี้พี่ยุ้ยจึงอยากจะแชร์มุมมองค่ะว่า มีช่วงเวลาไหนบ้างตาม Business Life Cycle ที่เราควรทำ Strategic HR Planning จากภาพท่านจะเห็นว่าในแต่ละช่วงเวลาจะมีลักษณะเด่นขององค์กรแตกต่างกัน นั่นหมายความว่าเราต้องการบุคลากรในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน แตกต่างกันไปตามช่วงเวลาและ Business Focus ด้วย โดยเฉพาะใน stage ที่ 2 ที่องค์กรมีการเติบโตสูง มาเริ่มกันที่ stage แรก stage ที่ 1 ช่วงเริ่มก่อตั้งองค์กร ช่วงเริ่มต้นอาจจะไม่มีการวางแผนหรือเตรียมบุคลากรที่ดีสักเท่าไหร่ ยกเว้นหากเป็นองค์กรที่เป็นองค์กรใหญ่ มักมีแผนการเตรียมบุคลากรที่ดี เวลามีการขยายธุรกิจหรือเปิดบริษัทลูกใหม่ๆ แต่โดยทั่วไปแล้ว เราจะทำหรือจัดการตามสถานการณ์ ส่วนหนึ่งก็เพราะความไม่แน่นอนของสถานการณ์ และที่สำคัญ ช่วงเวลาเริ่มต้นมักจะมี HR แค่คนเดียว ต่อมา stage ที่ 2 stage นี้สิคะที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมาก เพราะหากองค์กรและ HR เตรียมบุคลากรได้ไม่ดี เราก็จะพลาดโอกาสดีๆ ที่จะคว้าโอกาสและทำให้พนักงานและองค์กรเติบโตไปพร้อมๆกัน และ stage ที่ 2 นี่แหละค่ะ ที่จะชี้ชะตาใน stage ที่ 4 ขององค์กร เราจะเห็นได้ว่า Business Focus สำหรับ stage ที่ 2 นี้ องค์กรจะมี Expansion and Penetration ดังนั้นการจัดหาและสรรหาบุคลากรเข้ามาเสริมทีมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ รวมถึงการพัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถสูงขึ้น และเติบโตขึ้นในสายงานจึงสำคัญมาก ดังนั้นในช่วงเวลานี้ หากเราจะเห็นว่าหลาย ๆ องค์กรจะให้ความสำคัญกับการบริหาร Talent และ Successor หรือการทำ Succession Planning กันแทบทุกองค์กร แต่ว่าจะทำ Talent และ Succession Plan ได้ดี ระบบบริหารผลงาน PMS ระบบการเรียนรู้และพัฒนาบุคลากร Learning and Development และการบริหารสายอาชีพ Career Management ก็ต้องมีเป็นพื้นฐานที่สำคัญเบื้องต้นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ stage ที่ 3 เนื่องจากยอดขายรายได้คงที่ และค่าใช้จ่ายเท่าเดิม ดีไม่ดีมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นในแต่ละปีด้วยค่ะ ดังนั้น Business Focus ในช่วงเวลานี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการต้องเพิ่ม productivity และลดค่าใช้จ่าย ดังนั้นจุดสำคัญสำหรับงาน HR ก็คือ เราจะทำ Strategic HR Planning อย่างไร เพื่อโชว์ CEO ว่า บุคลากรของเราจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพและผลิตภาพในงานได้สูงขึ้นในแต่ละปี เพื่อชดเชยกับเงินเดือนและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เพิ่มขึ้น และในแต่ละปีเราควรมีอัตรากำลังคนหรือบุคลากรจำนวนเท่าไหร่ที่จะเหมาะสม ควรบริหารบุคลากรอย่างไรเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นที่จะทำให้สามารถรักษาและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ และทำให้เกิด cost effectiveness ในขณะเดียวกัน และ stage ที่ 4 เป็นระยะที่ต้องคิดว่าอยู่ต่อหรือเราจะพอแค่นี้ Business Focus หรือเรื่องที่เราต้องคิดหนักต้องทำก็มีมากทีเดียว ดังนั้นการวางแผนและเตรียมบุคลากรก็จะมีอะไรที่หลากหลายและก็ซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากองค์กรตัดสินใจ transform ตัวเอง หรืออาจจะถึงขั้นเปลี่ยน business model ซึ่งจะส่งผลให้ business value chain เปลี่ยนไป ความสามารถบุคลากรที่มีอยู่อาจจะใช้กับ New Business Model ไม่ได้อีกแล้ว อาจจะต้องมีการ Reskill Upskill ให้กับบุคลากรทั้งในระดับผู้นำและผู้ตาม ใน stage ที่ 4 นี้ หากเราสามารถเตรียมบุคลากรให้มีความพร้อมในการ transform ได้ ก็จะทำให้องค์กรสามารถไปต่อใน New S Curve ใหม่ได้ดี ในมุมมองที่พี่ยุ้ยแชร์ทั้ง 3 stage ขององค์กรคงช่วยทุกท่านเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม พี่ยุ้ยฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube Smart HR Smart Leader by Warinporn กันด้วยค่ะ